ไปไป ไปชวนยายแป้งเลยชวนยายแป้งไป ไป
ไปดอก
ไปไปเลยชวนยายแป้งไปไปเลย
กินนมกินอะไรกันบ้างสองคนนี้ พอใกล้จิกมันเลือดออกเลยใกล้จิก
ไป ไป
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
ไปไหนมันเลย
ไปซ่าครับ
มันเลยแล้วเนี่ย
อืม
จัดการพี่คิมหันเลย จัดการเลยเออเออ ดึง ไปไปเชิญพี่คิมหันดิไปไปเลย ไปไปพี่คิมหันไป
ได้อยู่หัวสองคนนี่
อืม
สองคนหัวเสือเสือ
ไปไปไป ไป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 
มอง
ขนม
เดี๋ยวเบิ่งเขา
นี่ไงรอยเข็มฉีดยา
อืมเนาะ
เอ้ยเอ้ยจิบไม่หนัก
โอ้ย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 แล้วดูโทรศัพท์อายุอีก
เนี่ยจัดการเลย
ทำการบ้านเร็วมีสองหน้าเอง
เออจะไปเอาอะไรจะไปเอาอะไร
พี่หมันจะได้เอาไปส่ง